วิธีการใช้งานเครื่องเติมลมไร้สาย OCAI เจ็ดแปดหก กันนะครับ ตอนแรกเสียบแบตเตอรี่ กดเปิดเครื่อง ตัวนี้สามารถปรับระดับค่าได้ สาม ค่า หนึ่ง มี พี เอส ไอ สอง บาร์ สาม เค พี เอ กดตัวสวิตช์กดเปิด ตัวนี้สามารถปรับค่าได้ ผมจะเลือกเป็น พี เอส ไอ ตามค่ามาตรฐานของประเทศเราใช้มากที่สุดเป็นค่าของ พี เอส ไอ กันนะครับ ขั้นตอนการเพิ่มการปรับแรงดันลมที่จะเติม ตรงนี้สามารถกดเพิ่มหรือลดค่า พี เอส ไอ ที่เราจะเติมไปได้ กดที่ปุ่มกดบวก ก็จะขึ้นแล้ว แรงดันลมที่จะไปเติมของสิ่งนั้นๆ ไม่เท่ากัน แล้วแต่ค่ามาตรฐานจากโรงงานที่เขาตั้งมาว่าเติมเท่าไหร่ มันจะมีบอกอยู่ เช่นรถยนต์ ค่ารถยนต์ที่วิ่งตามท้องถนนจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบหก แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ประเภทของรถที่เราใช้ การปรับระดับมาที่ปุ่มกดบวก ตั้งค่าไปที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ สามารถกดลบค่า พี เอส ไอ ได้ หรือบวกเพิ่มค่า พี เอส ไอ ได้ เวลากดลบเลขจะลงมาทีละหนึ่งนะครับ ผมตั้งอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ ในการตั้งค่าการเติมลมยางรถยนต์ ขั้นตอนการปรับแรงดันลมหรือตั้งค่าแรงดันลมมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่สามกัน สาม วิธีการใช้งานหัวแต่ละวัสดุที่เราแถมไป หนึ่ง หัวเติมลมตัวนี้สามารถเติมรถมอไซค์ รถยนต์ รถจักรยาน ตัวนี้สามารถเติมได้เลย แค่ปลดล็อกขึ้นตัวนี้ แล้วก็สวมเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก แล้วก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้ สอง หัวเติมบ้านลมตัวนี้สามารถเติมบ้านลมได้ บ่อน้ำของเด็ก บ่อบอล แล้วก็ลูกโป่งได้ วิธีการใส่ปลดล็อกหัวเติมลมขึ้นมา แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกปิดเพื่อไม่ให้มันหลุด แล้วก็สามารถเติมไปที่หัวจุกหรือว่าตัวของเล่นนั้นๆได้เลย สาม อะแดปเตอร์หัวทองเหลืองสำหรับเติมลมเสือหมอบ วิธีการใส่ ง้างตัวสวิตช์ของที่เติมลมออก แล้วก็เสียบ แล้วก็สามารถเอาเข้าจุกเติมลมของเสือหมอบได้เลย หรือบางประเภทอาจจะต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเพื่อใช้งานกับจักรยานเสือหมอบ หัวที่สี่ เข็มเติมลม ฟุตบอล ลูกบาส ลูกวอลเลย์ ลูกอะไรก็ได้ที่ใช้หัวประมาณนี้ ที่จะต้องใช้เข็มจิ้มเข้าไปเติมลม
อืมตัวนี้ได้หมด
แบบนี้
แล้วไปใช้ได้เลย
ตัวนี้สามารถเติมได้หมด เหมือนเดิม ปลดล็อกสวิตช์เติมลมเข้าไป เติมลมออก แล้วก็ใส่แล้วก็ล็อก ตัวนี้สามารถเติมลมได้เลย
เริ่ม